สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมเมื่อเราได้บูชาเทพเจ้าองค์ต่างๆแล้ว บางครั้งสิ่งที่เราปรารถนานั้นกลับไม่ได้เป็นไปตามที่หวัง และวันนี้ผมเองก็จะมาเฉลยว่าอาจเป็นเพราะการบูชาที่ไม่ถูกต้อง หรือไม่ตรงตามวิธีการที่เทพเจ้าทรงได้กำหนดไว้นั่นเอง แต่ก่อนจะไปรับฟังนั้น ผมขอฝากไพลินรับออกแบบบ้านและรีโนเวทสไตล์คุณ ให้ทุกพื้นที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ด้วยดีไซน์ที่สะท้อนความเป็นตัวคุณ มั่นใจในคุณภาพและการบริการ สร้างบ้านในฝันของคุณได้แล้ว วันนี้ติดต่อที่ Facebook และเบอร์โทร ตามนี้เลยครับ ในศาสนาฮินดู การบูชาเทพเจ้าไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรม แต่เป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างผู้ศรัทธากับพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาล เทพแต่ละองค์มีบทบาทและพลังที่แตกต่างกัน การบูชาอย่างถูกต้องจึงช่วยเสริมพลังชีวิตและนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ทั้งในทางโลกและทางจิตวิญญาณ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับวิธีบูชาเทพเจ้าต่างๆ อย่างถูกต้อง ตามหลักความเชื่อและประเพณีดั้งเดิม เพื่อให้เกิดผลสูงสุดแห่งศรัทธา และพรที่ท่านปรารถนา ในศาสนาฮินดู เทพแต่ละองค์เป็นตัวแทนของพลังแห่งจักรวาล โดยมีหน้าที่และอำนาจเฉพาะในการส่งเสริมและรักษาธรรมะ เพื่อคงไว้ซึ่งระเบียบและความสมดุลของสรรพสิ่ง นอกจากจะดำรงอยู่ในจักรวาลภายนอกแล้ว เทพเหล่านี้ยังสถิตอยู่ในจิตใจและร่างกายของเราด้วย ในรูปแบบของพลังงานอันละเอียดอ่อน ที่ช่วยหล่อหลอมความคิดและการกระทำของเรา ในฐานะผู้พิทักษ์ธรรมะ และตัวแทนของพรหมันในสภาวะอันบริสุทธิ์ เทพทั้งหลายช่วยให้เหล่าผู้ศรัทธาบรรลุความสมบูรณ์ในชีวิต โดยประทานพรตามแรงศรัทธา ความประพฤติ ความจงรักภักดี การอุทิศตน การเสียสละ และกรรมของแต่ละคน เราไม่อาจทราบได้เลยว่ามีเทพเจ้าจำนวนเท่าใดในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้า แต่เมื่อพิจารณาถึงมิติของจักรวาลแล้ว จำนวนนั้นย่อมต้องมหาศาลเป็นแน่ เทพเจ้าเหล่านี้มิได้ปรากฏพร้อมกันทั้งหมดเสมอไป บางองค์อาจจะปรากฏและเลือนหายไปตามแต่ละยุค ขณะที่บางองค์อาจดำรงอยู่ในจิตสำนึกร่วมของมนุษย์เป็นเวลานาน หรือกระทั่งจนถึงการสิ้นสุดของจักรวาล นอกจากนี้เทพเจ้าบางองค์อาจหวนกลับมาปรากฏในวัฏจักรแห่งกาลเวลาในอนาคต อีกทั้งยังเป็นไปได้อีกว่าอาจมีเทพเจ้าองค์ใหม่ถือกำเนิดขึ้น หรือวิวัฒนาการมาจากมนุษย์ และได้รับการเคารพบูชาจากผู้ศรัทธาจำนวนมาก เช่น พระบาลาจีแห่งติรุมาลา เป็นตัวอย่างที่ดีของปรากฏการณ์เช่นนี้ การปรากฏและการเลือนหายไปของเทพเจ้า รวมถึงพลังอำนาจของพวกท่าน อาจขึ้นอยู่กับความศรัทธาและการบูชาของมนุษย์บนโลกเป็นสิ่งสำคัญ คัมภีร์พระเวทกล่าวไว้ว่า เทพเจ้าต้องพึ่งพามนุษย์ในการหล่อเลี้ยงพลังของพวกท่าน ด้วยความบริสุทธิ์อันสูงส่ง เทพเจ้าจึงไม่สามารถสร้างอาหารเพื่อตัวเอง พวกท่านทำหน้าที่หล่อเลี้ยงโลกด้วยการควบคุม และชี้นำปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่ผู้ท่านเองจะไม่ได้รับการบำรุงเลี้ยง เว้นแต่มนุษย์จะถวายให้เป็นเครื่องสักการะ และแม้แต่สิ่งนั้นก็ต้องผ่านอัคนีเทพหรือเทพแห่งไฟ เพื่อชำระให้บริสุทธิ์เสียก่อน ก่อนที่จะส่งต่อไปถึงเทพเจ้าทั้งหลาย หากเทพเจ้ามิได้รับความเคารพสักการะอย่างเพียงพอ พวกท่านอาจค่อยๆเลือนหายไป หรือสูญเสียอำนาจลง และอาจจะหยุดตอบรับคำอธิษฐาน และหยุดประทานพร หรือแม้แต่หยุดปกป้องคุ้มครองเราจากอันตรายและความชั่วร้าย ซึ่งก็ไม่ต่างจากความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ หากเราละเลยเพื่อนหรือญาติพี่น้อง ไม่ให้ความสนใจ พวกเขาก็จะค่อยๆห่างหายไปจากชีวิตของเรา และเทพเจ้าเองก็เช่นกัน แม้จะทรงพลังและบริสุทธิ์กว่ามนุษย์ แต่พวกท่านยังคงตอบสนองต่อศรัทธา และความจริงใจของผู้บูชา หากเราไม่ให้ความเคารพหรือระลึกถึงพวกท่าน เทพเจ้าก็จะค่อยๆถอนตัวจากจิตสำนึกของเรา และเข้าสู่ความเงียบสงบ หากไม่มีผู้ศรัทธามากพอ พวกท่านอาจถึงขั้นเลือนหายไปจากจิตสำนึกของโลก และกลายเป็นสิ่งที่เอื้อมไม่ถึง ดังนั้น หากคำอธิษฐานของคุณไม่เป็นผล หรือพรที่ร้องขอไม่ถูกประทาน ลองย้อนกลับไปพิจารณาตัวเองว่า มีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องหรือไม่ หรือคุณอาจเป็นเช่นเดียวกับผู้คนจำนวนมาก ที่ระลึกถึงเทพเจ้าเฉพาะยามที่มีปัญหา หรือความต้องการเท่านั้น ดังที่คัมภีร์ภควัคคีตาได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่ระลึกถึงพระเจ้าอยู่เสมอ ไม่ว่าจะในยามสุขหรือทุกข์ คือผู้ที่เป็นที่รักของพระองค์ที่สุด หากคุณต้องการรักษาและเสริมสร้างธรรมะของศาสนาฮินดู คุณไม่ควรหยุดบูชาเทพเจ้า หรือหล่อเลี้ยงพลังของพวกท่าน ผ่านการสวดมนต์ หรือการถวายเครื่องสักการะ ด้วยแรงศรัทธาของคุณ เทพเจ้าจะยังคงดำรงอยู่ในจิตสำนึกของมนุษย์ และช่วยเหลือเราในยามที่ต้องการ ในแง่นี้ การสวดมนต์เป็นประจำ การทำสมาธิ การบูชาทางใจ มีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการถวายเครื่องบูชา ทางกายผ่านพิธีกรรม หรือการบวงสรวง ผู้สร้างได้กำหนดให้เทพเจ้าและมนุษย์ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ดังนั้น ทุกครั้งที่คุณภาวนาและน้อมจิตบูชา เทพเจ้าก็ได้รับพลังจากคุณ และในทางกลับกัน พวกท่านก็จะมอบพลังอำนาจกลับคืนมาให้คุณเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ มนุษย์จึงมีโอกาสอันยิ่งใหญ่ในการเพิ่มพลังและความรุ่งโรจน์ของเทพเจ้าผ่านการบูชาและการอุทิศตน ด้วยศรัทธาของเรา เทพเจ้าสามารถเจริญขึ้นในลำดับชั้นของเทพ และในขณะเดียวกัน เรายังทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น เพราะเมื่อเทพเจ้ามีพลังจากแรงศรัทธาของเรา ผู้ท่านก็จะแข็งแกร่งขึ้น และสามารถปกป้องโลกจากพลังแห่งความชั่วร้าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากโลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่เคร่งครัดในศีลธรรมและศรัทธา เทพเจ้าก็จะมีบทบาทมากขึ้น และช่วยให้โลกดำรงอยู่ในความสงบสุข ตรงกันข้าม หากผู้คนหันไปในทางอธรรม ละเลยหน้าที่ทางศีลธรรมและศาสนา เทพเจ้าก็จะค่อยๆถอนตัวออก และปล่อยให้พลังแห่งความชั่วร้ายครอบงำโลก ซึ่งจะนำมาซึ่งความวุ่นวายและความทุกข์ทรมาน หลักการนี้มิได้ใช้กับโลกภายนอกเท่านั้น แต่ยังคงเป็นจริงสำหรับโลกภายในจิตใจของเราด้วย ถ้าเราหมั่นปลูกฝังศรัทธาและคุณธรรม เทพเจ้าก็จะดำรงอยู่ในจิตสำนึกของเรา และนำทางเราไปสู่ความสงบสุข แต่หากว่าเราละเลยพวกท่าน ความว่างเปล่าในจิตใจก็อาจถูกแทนที่ด้วยความคิดและพฤติกรรมที่ไม่ดี ซึ่งส่งผลให้เราห่างไกลจากสัจธรรมและความสุขที่แท้จริง และหัวข้อต่อมา การบูชารูปเคารพ ในบางสำนักของไวษณพนิกาย ชื่อว่ารูปเคารพของเทพเจ้า เป็นการประจักษ์ของพระองค์ในโลกมนุษย์ ดังนั้นผู้ศรัทธาควรให้ความเคารพรูป เสมือนว่าเทพเจ้าทรงปรากฏตัวต่อหน้าเราในร่างจริง พวกเขายังเชื่ออีกว่าพลังของรูปเคารพจะเพิ่มขึ้นตามแรงศรัทธา และเครื่องบูชาที่เราถวาย ยิ่งมีคนสักการะมากเท่าไหร่ รูปปั้นเคารพก็จะมีพลังมากขึ้น และสามารถประทานพรหรือช่วยเหลือผู้ศรัทธาได้มากขึ้น วัดฮินดูหลายแห่งจึงเป็นศูนย์รวมแรงศรัทธา เพราะเทพเจ้าที่สถิตอยู่ในนั้นมีพลังอำนาจสูงจากการถูกบูชาต่อเนื่องมาหลายชั่วอายุคน นักบวชในวัดมีบทบาทสำคัญในการรักษาพลังของเทพเจ้า พวกเขาทำพิธีกรรมทุกวัน ดูแลเทพเจ้าราวกับเป็นพระราชา ด้วยเหตุนี้วัดฮินดูจึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่สวดมนต์ แต่ยังเป็นศูนย์พลังงานทางจิตวิญญาณ ที่ช่วยเสริมพลังแก่ผู้ศรัทธา และนำความเป็นมงคลมาสู่ผู้คนรอบข้าง การบูชาพระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะ คุณสามารถใช้ความรู้นี้เพื่อขอความช่วยเหลือจากเทพเจ้า และเสริมพลังของตัวเอง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางโลก หรือก้าวไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น เทพองค์ที่หนึ่ง การบูชาพระพรหม เทพแห่งปัญญาและความรู้ หากคุณต้องการปฏิบัติตามธรรมะ พัฒนาความรู้ทางศาสนา จิตวิญญาณ และพิธีกรรม รวมถึงเพิ่มพูนสติปัญญา พระพรหมเป็นเทพเจ้าที่คุณควรบูชา เพราะท่านเป็นเจ้าแห่งสติปัญญาและความคิด หากอธิษฐานต่อท่านด้วยจิตใจที่ถูกต้อง ท่านสามารถเปิดจิตของคุณให้เข้าถึงความรู้ในคัมภีร์ และมอบปัญญาที่เฉียบแหลมแก่คุณ พลังของพระพรหมและพระสรสวตี พระพรหมและพระสรสวตี มเหสีของพระองค์นั้น สามารถช่วยให้คุณมีความสามารถ ความรู้ และทักษะที่ยอดเยี่ยมในสายงาน หรือวิชาที่คุณศึกษา ทำให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ และประสบความสำเร็จในด้านความรู้ และหน้าที่การงาน ธรรมะ เป็นเป้าหมายสำคัญของชีวิตมนุษย์ เพราะช่วยให้คุณมีปัญญา และการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่การดำเนินชีวิตโดยยึดธรรมะเพียงอย่างเดียวนั้น ไม่เพียงพอ คุณยังต้องการอัตถะ หรือความมั่งคั่ง เพื่อทำหน้าที่ของตนเอง ในฐานะเจ้าของเรือนให้สมบูรณ์ เช่นนั้น การรับผิดชอบครอบครัว การรับใช้พระเจ้า และการทำตามเป้าหมายของพระองค์บนโลก อย่างไรก็ตาม ความมั่งคั่งมาพร้อมกับปัญหาต่างๆ และอาจทำให้คุณตกอยู่ในความเห็นแก่ตัว วัตถุนิยม และอัตตาได้ ดังนั้น เมื่อแสวงหาความมั่งคั่ง คุณต้องรักษาสมดุลด้วยสัตตวะ หรือคุณธรรมแห่งความบริสุทธิ์ พร้อมทั้งพัฒนาคุณสมบัติแห่งความดีงาม และจิตใจที่เป็นกุศล เมื่อคุณมีความมั่งคั่ง คุณควรใช้มันเพื่อการรับใช้ผู้อื่น และการอุทิศตนต่อพระเจ้า แทนที่จะจมอยู่กับความโลภและความหลงทางวัตถุ นี่คือหนทางที่ช่วยให้คุณรักษาสมดุลระหว่างธรรมะและความมั่งคั่ง เพื่อให้ชีวิตมีความหมายและเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ การบูชาพระวิษณุเพื่อความสงบสุขและความมั่งคั่ง หากคุณต้องการความมั่นคงทางการเงิน ความสงบสุข และการปกป้องจากภัยอันตราย ควรบูชาพระวิษณุ หรือปางอวตารของพระองค์ เช่นพระกฤษณะ หรือพระราม หากบูชาด้วยความอ่อนน้อมและความศรัทธาที่แท้จริง พระวิษณุและพระลักษมีจะประทานความเจริญรุ่งเรืองและคุ้มครองคุณจากสิ่งชั่วร้าย คนที่ใช้ชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ใจ และทำหน้าที่ของตนเองอย่างซื่อสัตย์ ถือเป็นตัวแทนของพระวิษณุ บ้านของเขาจึงเป็นเสมือนไวคุณ หรือแปลว่าสวงสวรรค์ของพระวิษณุนั่นเอง และเขาถือว่าเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงของพระเจ้า เพราะได้อุทิศจิตใจให้กับการทำความดีและการบูชาพระเจ้า อีกเป้าหมายสำคัญของชีวิตคือกามะ หรือความสุขจากความรักและความปรารถนา โดยเฉพาะเรื่องเพศ ซึ่งมีความสำคัญต่อการสร้างครอบครัวและการดำรงเผ่าพันธุ์ แต่อย่างไรก็ตาม ความต้องการทางกามก็เป็นเหมือนดาบสองคม หากควบคุมไม่ได้ อาจนำไปสู่ปัญหาทางศีลธรรมและจิตวิญญาณ คุณไม่ควรปล่อยให้ความต้องการครอบงำจิตใจ แต่ควรมีสติและรู้จักควบคุมอารมณ์ หากไม่มีการยับยั้งชั่งใจ ความต้องการเหล่านี้อาจทำให้คุณหลงผิด และห่างไกลจากหนทางที่ถูกต้อง ความต้องการทางเพศของคุณอาจถูกครอบงำได้โดยง่าย โดยความคิดที่ไม่ดีและกลายเป็นกิเลสตัณหา ซึ่งอาจทำให้คุณหลงผิดและเสียสมดุลในชีวิต วิธีการป้องกัน คุณควรต้องควบคุมจิตใจและร่างกายให้มั่นคง โดยฝึกทำสมาธิและเสริมสร้างสติให้แข็งแกร่ง และวิธีที่ดีที่สุดคือการฝึกโยคะ เพื่อช่วยให้ร่างกายและจิตใจสงบ สอง ฝึกสมาธิและเจริญปัญญา คือการไต่ตรองและพิจารณาตัวตนที่แท้จริง แทนที่จะยึดติดกับร่างกาย และความต้องการทางกาย เมื่อคุณฝึกฝนอย่างต่อเนื่องแล้ว และเข้าใจความแตกต่างระหว่างตัวตนที่แท้จริง กับตัวตนทางกายภาพ คุณจะสามารถควบคุมอารมณ์ ความคิด และความต้องการภายในจิตใจได้อย่างสมบูรณ์ แต่คุณก็ไม่อาจสามารถควบคุมตัณหาและอารมณ์ได้ภายในเพียงลำพัง เพราะในระหว่างที่พยายามควบคุมความต้องการทางธรรมชาติ และอารมณ์ทางเพศ คุณจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เช่น จิตใจและร่างกายของคุณอาจต่อต้านการเปลี่ยนแปลง หรือคุณอาจจะรู้สึกกระสับกระส่าย และถูกครอบงำด้วยความคิดทางกาม และอารมณ์ด้านลบ ดังนั้น พระศิวะเป็นเทพเจ้าที่เหมาะสมที่สุดในการช่วยคุณ เพราะพระองค์คือ เทพเจ้าแห่งจิตใจและร่างกาย หรือโยคีสูงสุด ผู้ที่มีวินัยและควบคุมตัณหาได้อย่างสมบูรณ์ และเป็นนักพรตผู้เป็นนิรันดร์ที่ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งยั่วยุทางโลก หรือผู้ทำลายความมืดที่อยู่ในจิตใจของคุณ หากคุณนั่งสมาธิพิจารณาถึงพระองค์ และขอความช่วยเหลือ พระศิวะจะช่วยให้คุณมีพลังควบคุมตัณหา ความคิดทางเพศ และอารมณ์เร้าต่างๆ นอกจากพระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะแล้ว คุณยังสามารถบูชาเทพเจ้าองค์อื่นๆ ในศาสนาฮินดูเพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องเฉพาะทางได้ เช่น พระพิฆเนศ เทพแห่งปัญญาและอุปสรรค จะช่วยให้คุณมีความรู้ ความเข้มแข็ง และวิจารณญาณ สอง หนุมาน เทพแห่งความกล้าหาญและความศรัทธา จะช่วยเสริมความกล้าหาญและความศรัทธา ความบริสุทธิ์ ความแข็งแกร่ง และความจงรักภักดี ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตตามหลักกรรมสัญญาสโยคะ ซึ่งเป็นวิถีของการทำหน้าที่โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ และส่งเสริมคุณสมบัติที่นำไปสู่ความหลุดพ้นทางจิตวิญญาณ และเทพองค์ต่อไป พระแม่ทุลคา เทพีแห่งพลังและการปกป้อง หากคุณมีศัตรูถูกโจมตีจากพลังงานด้านลบ หรือมีอารมณ์รุนแรงที่ส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ พระแม่ทุลคาสามารถช่วยปกป้องคุณได้ และสามารถชำระล้างและการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และร่างกายของคุณให้บริสุทธิ์ขึ้น เทพเจ้าและเทวีแต่ละองค์สามารถช่วยเหลือคุณในด้านต่างๆ เพื่อให้คุณสามารถทำหน้าที่ในชีวิตทางโลกได้อย่างเหมาะสม และบรรลุโมสกะ หรือแปลว่าการหลุดพ้น ในชีวิตทางจิตวิญญาณ หากคุณเพ่งสมาธิถึงพวกท่าน และแสวงหาคำตอบด้วยความตั้งใจจริง เทพเจ้าจะเปิดเผยให้คุณเห็นวิธีที่ผู้ท่านสามารถช่วยคุณให้ประสบความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม อย่างไรก็ตาม คุณไม่สามารถดำเนินชีวิตทางโลกเช่นเดิมไปตลอดได้ หรือยอมปล่อยให้ตนเองยึดติดกับการกระทำที่ขับเคลื่อนด้วยความปรารถนาเพียงเพื่อตอบสนองอัตตาได้ เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจำเป็นต้องละสายตาจากทางโลกภายนอก และวางภาระหน้าที่ของคฤหัสถ์ลง และมุ่งไปสู่โมสกะ เมื่อความรู้และประสบการณ์ของคุณเพิ่มพูนขึ้น คุณจะเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของคุณธรรม เช่น ไวราคยะ หรือแปลว่าการปล่อยวาง สัญญาสะ การสละทางโลก และความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ ซึ่งจะนำพาคุณไปสู่เสรีภาพที่แท้จริง เมื่อคุณตระหนักได้ว่าสิ่งของทางวัตถุนั้นไม่สามารถให้ความสุขที่แท้จริง รวมไปถึงความมั่นคง หรือความปลอดภัยอย่างถาวรได้ คุณจะเริ่มหันกลับมาทบทวนตัวเอง และมุ่งความสนใจไปที่การหลุดพ้น นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของทุกคน และเป็นโอกาสอันดีที่จะปล่อยวางและคลายภาระหน้าที่ที่แบกไว้ มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเปลี่ยนแปลงสู่เส้นทางนี้ได้อย่างราบรื่น โดยไม่ต้องดิ้นรนมากนัก หลายคนต้องเผชิญกับความยากลำบาก บางคนอาจล้มเลิกกลางคัน หรือยังคงแสวงหาทางเลือกอื่นๆ โดยไม่พบหนทางที่แท้จริง หากเป้าหมายคือการหลุดพ้น บุคคลที่ไม่ควรทำการบูชาหรือกระทำการใดๆ ที่ขับเคลื่อนด้วยความปรารถนา รวมถึงไม่ควรบูชาเทพเจ้าชั้นรอง เพียงเพื่อหวังประโยชน์ทางโลก ผู้แสวงหาการหลุดพ้นในหนทางแห่งการสละโลก หรือเรียกสั้นๆว่าสัญญาสะ ไม่ควรบูชาเทพเจ้าองค์ใดๆ ไม่ว่าจะเชิญในพิธีกรรม หรือจิตวิญญาณ เพียงเพื่อตอบสนองความต้องการ หรือแสวงหาทรัพย์สินทางโลก พวกเขาควรบูชาเพียงพระอิศวร หรือพระศิวะ ซึ่งเป็นพระเจ้าสูงสุดเท่านั้น โดยไม่มีเงื่อนไขใด ไม่มีความปรารถนา หรือความคาดหวังใดๆ ทั้งสิ้น และมุ่งสมาธิไปสู่การเพ่งนิจถึงพระองค์ แต่อีกทางหนึ่ง พวกเขาอาจเลือกบูชาเทพเจ้าในลักษณะบุคลาธิฐาน เช่น พระศิวะ พระวิษณุ หรือพระกฤษณะ โดยถือว่าพระอิศวร ซึ่งเป็นทางเลือกเดียวที่เหมาะสมสำหรับผู้เดินบนเส้นทางนี้ นอกจากนี้ พวกเขาควรสละผลแห่งพิธีกรรม หรือการบูชาต่างๆ ที่อาจเข้าร่วมโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เทพเจ้านั้นไม่มีพันธะที่จะต้องช่วยเหลือผู้สละโลก และผู้แสวงหาการหลุดพ้น ที่มุ่งมั่นฝึกตนผ่านความเพียรทางจิตวิญญาณ และการชำระล้างตนเอง คัมภีร์ศาสนาฮินดูได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน เทพเจ้าถือเป็นมิตร และเป็นผู้ค้ำจุนของคฤหัสถ์แต่ไม่ใช่ของผู้ถือพจน์และนักบวช ผู้มุ่งสู่ความหลุดพ้น ผู้ท่านไม่ทรงโปรดผู้ที่ละทิ้งหน้าที่ทางโลก และครอบครัวเพื่อแสวงหาการหลุดพ้น หรือความเป็นอมตะ ด้วยเหตุนี้แทนที่จะช่วยเหลือ ผู้ท่านกลับสร้างอุปสรรค และสิ่งล่อใจต่างๆ เพื่อชะลอการเดินทางทางแห่งจิตวิญญาณของผู้แสวงหา และขัดขวางไม่ให้พวกเขานั้นบรรลุจุดหมายได้โดยง่าย เพื่อให้บรรลุสภาวะแห่งนิรพีชสมาธิ ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตหลอมรวมกับความจริงสูงสุดโดยสมบูรณ์ คุณจะต้องละทิ้งทุกสิ่งที่เป็นรูปธรรมออกจากจิตใจของคุณ ในช่วงแรกของการปฏิบัตินั้น จนกว่าคุณจะสามารถชำระจิตใจให้บริสุทธิ์และขจัดจุดอ่อนของตนเองได้ คุณยังสามารถบูชาพระอิศวรหรือพระศักติในรูปแบบต่างๆ ทั้งทางพิธีกรรมและทางจิตวิญญาณ เพื่อขอการปกป้องจากพระองค์ แต่เมื่อคุณก้าวสู่ขั้นสูงสุด คุณจะต้องละทิ้งทั้งชื่อและรูปของเทพเจ้าทั้งปวง และบูชาเพียงพรหมัน ซึ่งเป็นภาวะที่ไร้รูป ไร้ขอบเขต ไม่มีการเกิดดับ และเป็นความจริงอันสมบูรณ์ ด้วยการตระหนักว่าพรหมันคือธรรมชาติที่แท้จริงของคุณเอง และนี่ก็คือข้อมูลของการบูชาเทพเจ้าฮินดูที่ถูกต้อง หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ